<sighs> อลันเริ่มเหนื่อยหอบขณะที่วิ่งตัดผ่านป่าไป ตอนที่เขาใช้งานม้วนคัมภีร์ตอนนั้นเขาคิดว่าสลัด ARK พ้นแล้ว แต่ทว่าหลังจากที่ผ่านไปไม่นาน ARK และกลุ่มทันบนต่างก็เริ่มไล่ล่าเขาอีกครั้งหนึ่ง นี่มันมีม้วนคัมภีร์ตามรอยด้วยเหรอ ตามรอยนั้นเป็นม้วนคัมภีร์สำหรับใช้ค้นหาทิศทางที่เป้าหมายอยู่ในระยะรัศมี1 กิโลเมตรหากว่า ARK ถือครองม้วนคัมภีร์ดังกล่าวก็นับว่าเป็นอันตรายแล้วอลันเริ่มใช้งานวาร์ปอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งมั่นใจว่าพ้นรัศมีสูงสุดของม้วนคัมภีร์ตามรอยได้แล้ว และในขณะนั้นเองเป็นอีกครั้งที่กลุ่มของ ARK เข้ามาใกล้ได้เพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆ มันจึงทำให้อลันตระหนักได้ว่ามีอะไรบางอย่างได้ผิดแผกไป กลุ่มของ ARK คล้ายกับว่าเดาทิศทางได้อย่างชัดเจนว่าอลันเคลื่อนย้ายตัวไปที่ไหน แต่พวกเขาไม่รู้ตำแหน่งแน่ชัด เพราะอย่างนั้นแล้วจึงทำได้เพียงแค่รุกคืบเข้ามาใกล้ นี่พวกมันรู้ทิศทางโดยคร่าวของเราด้วยเหรอ ถ้าหากว่าอีกฝ่ายไม่ได้ใช้งานม้วนคัมภีร์แบบนั้นก็คงต้องเป็นทักษะพิเศษเฉพาะแล้ว เมื่อคิดมาถึงจุดนี้อลันจึงตระหนักได้ว่าตัวเองออกจะหลักลอยจนเกินไป เมื่ออลันเคลื่อนไปยังทิศทางใดมันก็จะยิ่งเป็นการปล่อยให้พวกเขาเข้ามาใกล้ เป็นเขาที่จะต้องใช้งานม้วนคัมภีร์เพื่อหลบหนีจากความวิกฤตที่จะเกิดขึ้น แต่นี่นับว่าเป็นความผิดพลาดของอลัน ถ้าหากอลันไม่ใช้งานม้วนคัมภีร์หลังจากผ่านไปสัก1 ชั่วโมงเจ้างูคงจะไม่มีทางสะกดรอยเพื่อบ่งชี้ทิศทางได้ ในเมื่ออลันยังคงใช้งานม้วนคัมภีร์ออกมาอย่างต่อเนื่อง เจ้างูจึงสามารถแจ้งข้อมูลใหม่ได้เรื่อยๆจนกระทั่งท้ายที่สุด เขาเหลือม้วนคัมภีร์เพียงแค่หนึ่งหลังจากผ่านการไล่ล่าอย่างไม่หยุดไม่หย่อน ชิบ้าจริง ทั้งที่คิดว่าจำนวนเท่านี้น่าจะพอแล้ว ก็ไม่เป็นไร เป้าหมายของเราก็แทบจะถึงอยู่แล้วด้วย ที่ต้องทำก็แค่ไปให้ถึงเท่านั้น จากนั้นเพียงแค่รับชมพวกมันจัดการ ARK ให้กับเรา อลันมองไปยังสันเขาที่อยู่ห่างไกลออกไป มันคือสถานที่ที่เขาสามารถพักผ่อนอย่างปลอดภัยได้ถึงแม้จะมีสถานะเป็นฆาตกรเช่นตอนนี้ ไม่สิ พวกเขาย่อมต้องให้ความช่วยเหลืออลันเพื่อโอกาสที่จะได้ฆ่า ARK แน่ มีเพียงแค่กองกำลังหนึ่งเดียวในนิวเวิลด์เท่านั้นที่จะสามารถทำเช่นนี้ได้ สมาคมแห่งความมืด ใช่แล้ว เหตุผลที่อลันยอมเสี่ยงมายังเซเลบิตก็เพื่อหาทางติดต่อกับสมาคมแห่งความมืด ก็เหมือนกันกับ ARK อลันไม่มีความคิดจะปล่อยวางเรื่องที่ ARK ก่อไว้อย่างแน่นอน หากไม่ใช่เพราะมัน เราคงไม่ต้องเสียประสาทจนกลายเป็นอาชญากรแบบตอนนี้ ทั้งหมดที่เราได้รับมาในนิวเวิลด์ถึงกับสูญสลายไปเพราะไอเด็กน้อยนี่ กระทั่งว่าต้องใช้เงินร้อยหรือว่าพันเหรียญทอง เราก็จะต้องทำให้มันเลิกเล่นเกมนี้ให้ได้ เขาไม่ทราบว่านี่จะเป็นโชคดีหรือว่าร้ายกันแน่ แต่เขาไม่อาจจะยอมแพ้ ARK ได้ ตอนนี้สมาคมแห่งความมืดก็ไม่ได้ใช้ความพยายามเพิ่มเติมเพื่อค้นหาตัวอีกฝ่ายแต่อย่างใดละด้วย ไม่ว่าจะเป็นเกมหรือความเป็นจริง ผู้ชนะในท้ายที่สุดย่อมต้องเป็นคนร่ำรวย คนอย่างมันไม่มีสิทธิ์เงยหน้าขึ้นมา ความเป็นจริงเช่นนี้เราจะสลักลึกให้ถึงกระดูกของมันเอง อลันรวบรวมพละกำลังที่เหลืออยู่จนกระทั่งไปถึงสันเขาได้ในที่สุด เมื่อออกค้นหาในป่าในที่สุดแล้วเขาก็ได้พบกับถ้ำขนาดเล็กที่ซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ ถ้ำแห่งนี้คือสถานที่ที่พาไปสู่สมาคมแห่งความมืด เขาเริ่มเดินตามเส้นทางไปเรื่อยจนกระทั่งถึงตำแหน่งที่มีสัญลักษณ์ฝ่ามือแดงประทับเอาไว้ ทว่าบรรยากาศตอนนี้กลับผิดแผกไปจากก่อนหน้านี้เหล่ามือสังหารจะซ่อนตัวกันอยู่ในความมืดจนกระทั่งเขาต้องยกดาบเพื่อส่องออกมาจึงถึงพบเจอตัวพวกเขาเหล่านั้น ฮะ ใครกันไอ้เจ้าหมอนี่ หมอนี่มัน มีบางสิ่งแปลกประหลาด แต่อลันก็ไม่ได้สนใจเรื่องราวขณะที่ถามคำถามออกไปอย่างใกล้ชิด สมาคมแห่งความมืด ฉันต้องการจ้างวานงาน ว่าอะไรนะ เจ้าคิดว่าสถานที่แห่งนี้จะยอมรับคำขอจากทุกผู้คนหรือยังไง ฉันคืออลันที่เคยมาจ้างวานเมื่อครั้งก่อนหน้านี้ไง อลัน อัศวินศักดิ์สิทธิ์อลันเลย ฉันต้องการพบคนที่รับผิดชอบหน้าที่ตรงนี้ เหล่ามือสังหารต่างก็พูดคุยกันเองก่อนที่อลันจะเผยตัวเข้ามาในถ้ำ ตอนที่เขาเข้ามาก็พบว่ามีชายคนหนึ่งยืนปรากฏให้เห็นตัวตนอยู่ก่อนแล้ว อีกฝ่ายมีสัญลักษณ์ฝ่ามือสีแดงขนาดใหญ่ปรากฏอยู่บนผ้าคลุมที่ด้านหลัง ซึ่งคนผู้นี้ไม่ใช่ชายชราที่เขาพบเจอเมื่อครั้งก่อน แต่ว่าดูจากท่าทีของมือสังหารตรงหน้าคนนี้แล้ว แสดงว่าเป็นผู้รับผิดชอบสถานที่แห่งนี้ ท่านหัวหน้าอลันต้องการเข้าพบ หัวหน้าพลันเงียบไปชั่วครู่ก่อนที่จะถามออกมา เป้าหมายคือ ARK ไง ล่อแทงสิหัวหน้า ชายคนนั้นโดนยึดครองปราสาทไปแล้ว เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่หลอดอีกต่อไป เป็นอย่างนั้นหรือ สู้แทบตายเพื่อปราสาทแล้วก็โยนมันทิ้งเนี่ยนะ เขาบ่นพึมพำขณะที่หัวหน้ากลุ่มมือสังหารหัวเราะและส่ายศีรษะ นั่นไม่ใช่เรื่องของข้าสักเท่าไหร่นักแต่ในเมื่ออารันผู้มีชื่อเสียงร้องขอมาอย่างเร่งด่วน ARK คนนั้นดูเหมือนจะสำคัญเอาเรื่องเลยนะ ฉันไม่สนว่าจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ แล้วก็ไม่สนด้วยว่าจะต้องจ้างทั้งสมาคมแห่งความมืดหรือเปล่า จุดประสงค์ที่ต้องการก็คือให้สังหาร ARK อย่างไม่สิ้นสุด ทำจนกว่า ARK มันจะหายไปจากดิวเวอร์ แล้วจะว่ายังไงล่ะ ถ้าราคานั้นนายไม่อาจจะจ่ายได้ไหวนะ ฉันบอกแล้วไงว่าเงินไม่ใช่ปัญหา นี่ออกจะยุ่งยากไปบ้างนะ ยังไงแล้วฉันก็พอจะรู้ความสัมพันธ์ของนายกับ ARK อยู่ ไม่ใช่ว่าเดิมทีต่างคนต่างอยู่กันหรือยังไง ตอนนี้ก็มีผู้เล่นกับ NPC ตามล่านายอยู่ สถานที่แห่งเดียวที่นายจะมาได้ก็เลยกลายเป็นสมาคมแห่งความมืดเนี่ยนะ จะรับงานหรือไม่รับกันแน่ ทันใดนั้นใบหน้าของอลันก็ได้บิดเบี้ยว อลันเพิ่งจะตระหนักได้ว่าบางสิ่งได้ผิดแผกไปแล้ว สมาคมแห่งความมืดนั้นเป็นองค์กรของ NPC แต่ว่าหัวหน้ากลุ่มตรงหน้าเพิ่งจะเอ่ยคำว่าผู้เล่นและ NPC ซึ่งทั้งสองคำนี้เป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับ NPC ใน New World เช่นนั้นแล้วทำไมบุคคลตรงหน้าถึงได้พูดว่าผู้เล่นได้ อีกฝ่ายรู้ได้ยังไงว่าความสัมพันธ์ของอลันและ ARK เป็นมายังไง อลันเริ่มเป็นกังวลจนถอยเท้ากลับ นายเป็นใคร พวกเราเพิ่งเคยเจอกันงั้นสินะ ถ้างั้นก็ถือว่าเป็นการทักทายกันแล้วกัน ชายคนดังกล่าวหันร่างกลับมาทีละน้อย อีกฝ่ายมีผมสีดำและดวงตาสีดำขลับ ถึงแม้ว่าจะสวมใส่หน้ากาก แต่สภาพโดยรวมแล้วช่างคุ้นตายิ่งนัก แน่นอนว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาพบเจอผู้เล่นคนนี้ แต่ว่าพบเจอที่ไหนกันล่ะ เขาเริ่มค้นหาในความทรงจำของตัวเองอยู่พักหนึ่งจนกระทั่งมันตกตะกอนโผล่ออกมา ฮะ ที่แจ็คสัน ยินดีที่นายจำได้ แน่นอนว่าเขาต้องรู้จัก ที่แจ็คสันชายตรงนั้นที่อยู่ข้างกาย ARK ตรงนี้ ชื่อก็คือ ฉันชื่อว่าแชมบาร่า นายมาทำอะไรที่นี่ ไม่ขอพูดมากกันแล้วกัน โดยสรุปคือไม่รับคำร้องขอ ว่าอะไร ฉันนี่มีเรื่องที่จะต้องไปทำกับ ARK ก่อนนะ มันไม่ใช่แบบนั้นเสียทีเดียว สมาคมแห่งความมืดก็ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่จะรับการจ้างวานอยู่แล้ว กระทั่งว่าเป้าหมายจะไม่ใช่ ARK ก็ตาม ถ้าต้องการเงิน ฉันจะจ่ายให้ นายต้องการเท่าไหร่ อลันตะโกนออกมาด้วยน้ำเสียงขุ่นแค้น เขาไม่อาจเข้าใจเรื่องราวได้ทั้งหมด แต่ถ้าหากว่าแชมบาร่าแก่งพอที่จะยึดครองสมาคมแห่งความมืดมาได้ หากว่าเขาจ่ายให้กับองค์กร NPC เช่นนั้นมันจะไม่มีอะไรเข้ากระเป๋าแชมบาร่าเลยสักนิด อลันคิดว่าแชมบาร่าปฏิเสธคำร้องขอนี้ก็เป็นเพราะว่าไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรด้วย นี่ นายกำลังทำให้ฉันรำคาญนะ แทบจะในทันที ดวงตาของแชมบาร่าเผยความเย็นเยือกออกมา ฉันไม่ชอบผู้คน โดยเฉพาะกับคนที่คิดว่าฉันจะหักหลังคนอื่นได้เพียงเพราะเงิน และฉันก็ไม่เคยคิดจะปล่อยคนที่เหยียดหยามความเป็นมนุษย์เช่นนั้นไปซะด้วย รู้ไหม ฉันเกลียดคนอย่างไหนที่สุด แชมบาร่าเผยรอยยิ้มจนเห็นฟัน คนอย่างนายที่พร้อมจะโยนเงิน เชื้อเชิญให้ผู้อื่นหักหลังกันยังไงล่ะ พอได้ละ ฉันยังมีเรื่องที่ต้องสะสางกับ ARK ฉันกำลังกังวลอยู่พอดี ว่าจะตอบแทนหมอนั่นยังไง แต่นายก็นับว่าเหมาะสมที่จะเอาไปแลกเปลี่ยนไม่น้อยเลยทีเดียวแล้วนะ สารเลว จับเป็นมัน มือสังหารต่างก็มารวมตัวกันตามคำสั่งของแชมบาร่าโดยทันที เมื่อสถานการณ์พลิกผัน อลันจึงหันกลับโดยทันทีขณะที่นำโล่ออกมา เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อจะตายโง่เขลา อลันหลบหนีจากมีดบินที่พุ่งมาจากทั่วทุกสารทิศ คู่ต่อสู้เป็นเหล่ามือสังหารที่เชี่ยวชาญการลอบสังหารเป็นพิเศษ มือสังหารเหล่านี้ทำให้อลันต้องติดสถานะเชื่องช้าหรือไม่ก็อัมพาต แต่ว่าอลันยังไงแล้วก็เป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ เขาสามารถใช้ออร่าทั้ง 3 อย่างเพื่อยกระดับพลังป้องกันและภูมิต้านทานขึ้นมาได้ เขาอดทนอยู่พักหนึ่งจึงค่อยใช้เวทมนต์ฟื้นฟู อัศวินศักดิ์สิทธิ์สามารถใช้เวทฟื้นฟูขั้นกลางอีกทั้งยังมีพลังป้องกันที่สูง เพราะฉะนั้นแล้วพลังชีวิตของอลันจึงแทบจะไม่ขยับ อลันยังคงรักษาการป้องกันเอาไว้ขณะที่ล่าถอยและหลบหนีออกจากวงล้อม ก้าวพริบตา ขณะนั้นเองเขาได้ยินเสียงแชมบาร่าจากทางด้านหลัง แชมบาร่าใช้ทักษะที่สามารถเข้าถึงตัวได้โดยทันที อลันถึงกับกระโดดตัวโยนในขณะที่เหวี่ยงดาบเข้าใส่ ทว่าแชมบาร่านั้นกลับใช้กระจกผ่านไหม ในขณะที่ฝูงมีดบินโรมรันเข้าใส่ หลังมีดทั้งหมดหายไป แชมบาร่าก็เริ่มการโจมตีอีกครั้งในขณะที่อลันต้องถอยกลับไปหลายเมตร นี่เป็นทักษะต่อเนื่องของแชมบาร่า อลันถึงกับสูญเสียพลังชีวิต 500 หน่วยเพียงเพราะการโจมตีครั้งเดียว บัดซบ ตั้งแต่ที่เล่นเกมมา เขาไม่เคยโดนใครกดดันหนักขนาดนี้มาก่อนเลยสักครั้ง แต่ในไม่นาน เขาถึงกับได้รับประสบการณ์ความพ่ายแพ้หลายต่อหลายครั้ง ครั้งแรกนั้นเขาโดนถล่มโค่นล้มโดยสุนัขข้างถนนอย่าง ARK จนต้องโดนไล่ล่า และในตอนนี้แชมบาร่าก็กำลังจะโค่นล้มเขาด้วยเช่นเดียวกัน แน่นอนว่าเขาสามารถจะจัดการ ARK และแชมบาร่าได้ถ้าหากว่าอยู่ในสถานะที่พร้อมรบเช่นแต่ก่อน ไม่สิ ถ้าหากว่าเขายังคงมีชื่อเสียงเช่นเดิมก็คงจะไม่ต้องยากลำบากถึงขนาดนี้ มันคงเป็นเรื่องง่ายที่จะรับมือกับคนทั้งสอง ด้วยความอยุติธรรมจึงทำให้เขาแทบจะโดนฉีกถึงเป็นชิ้น แต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่นเหลืออีกแล้ว ด้วยมือสังหารที่เขาโจมตีหลายคนเคียงข้างกับแชมบาร่า พวกเขาแข็งแกร่งเกินมืออลันไปไกลมาก เพิ่มพลังป้องกัน เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ อลันเรียกใช้งาน option ของไอเทมที่สวมใส่ ขณะนั้นเองเขาพลันโจมตีเข้าใส่มือสังหารคนหนึ่งในขณะที่ตั้งโล่ป้องกัน วิ่งหนีให้พ้น ถึงแม้ว่าจะดูฉุกละหุก แต่อลันก็มีเพียงแค่วิธีนี้อย่างเดียวเท่านั้น ทว่าถึงแม้พลังป้องกันจะเพิ่มขึ้นมา มันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเมินเฉยความเสียหายที่เกิดขึ้น พลังชีวิตของเขายังคงลดน้อยลงอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเหลือเพียงแค่ 10% เท่านั้นแล้ว วงล้อมเริ่มคลายแล้ว ยังพอมีจังหวะใช้ potion ในช่วงเวลาที่อลันเห็นความหวังเพียงน้อยนิด ขณะนั้นฉากคล้ายกับภาพยนตร์นินจาก็ได้ปรากฏขึ้น แชมบาร่าวิ่งไต่ผนังของสันเขามุ่งมาหยุดตรงหน้าของอลันเพื่อขวางกั้นเส้นทางเอาไว้ ต้องขอโทษด้วยนะ แต่ว่านายต้องจบลงที่นี่แล้ว จับตัว บางสิ่งที่ดูคล้ายกับใยแมงมุมพุ่งออกมาจากปากของแชมบาร่า นี่คือทักษะเฉพาะของมือสังหารที่สามารถใช้ได้เฉพาะคู่ต่อสู้ที่อยู่ในสภาวะวิกฤตเท่านั้น อ๋อ ไม่นะ ถ้าโดนไอ้หมอนี่จับตัว คงต้องโดนส่งตัวไปให้ ARK แน่ ถึงฟุบ ขณะนั้นเองเชือกเส้นหนึ่งก็ได้พันรอบเอวของอลันเอาไว้ ถัดจากนั้น การปรากฏขึ้นของดาบหลายเล่มจากความมืดก็ได้เข้าตัดเชือกดังกล่าวออกเป็นชิ้น ในขณะเดียวกันชายที่สวมใส่หน้ากากจำนวนหนึ่งพลันเข้าโจมตีใส่แชมบาร่า ด้วยความรู้สึกประหลาดใจพวกเขาเหล่านี้ต่างก็สวมใส่หน้ากากที่มีฝ่ามือสีแดงได้ประทับไว้ หน้าผากของแชมบาร่าพันย่นขณะที่พวกเขาปรากฏกายออกมา เฮ้อ เจ้าพวกนี้ยังอยู่อีกเหรอ อะไรกัน ทำไมพวกมือสังหารถึงโจมตีแชมบาร่า เกิดเรื่องราวอะไรขึ้นกันแน่นะ ในขณะที่อลันสับสนกับเหตุการณ์อย่างกระทันหัน เขาได้ยินเสียงใครบางคนดังมาจากอีกด้านหนึ่ง ทางนี้เซอร์อลัน นายคือ อีกฝ่ายเป็นชายชราที่มีสีหน้าสิ้นหวัง เป็นชายชรา นามว่านาเบียนที่เคยรับงานจากอลันเมื่อครั้งล่าสุดไป ไม่รู้หรอกนะว่าเกิดอะไร แต่นี่แหละโอกาส อลันติดพันมือสังหารที่เข้ามาใกล้พร้อมกับใช้โล่ป้องกันขณะที่เข้าไปใกล้นาเบียน ถอย มือสังหารที่ปรากฏตัวขึ้นเมื่อครู่ไล่หลังอลันและนาเบียนไปขณะที่ปิดกั้นเส้นทางเอาไว้ เมื่อหลุดพ้นจากการต่อสู้อลันได้ไปยังถ้ำแห่งหนึ่งพร้อมกับนาเบียน ที่บริเวณด้านนอกถ้ำมีมือสังหารอีก10คนรอคอยอยู่ นาเบียน เกิดอะไรขึ้นกัน ข้าไม่มีเวลาอธิบายเรื่องราวนัก พวกเราเพียงแค่ถ่วงเวลาเกาทันที่กำลังจะตามมาเท่านั้น พวกเราถ่วงมันเอาไว้ได้ไม่นานนัก นอกจากนี้คุณมีคนอื่นอีกที่จะตามมาในอีกไม่ช้า พวกเราต้องออกไปจากที่นี่ คนอื่นเหรอ เลิกเสียเวลาถามโง่เง่าแต่แล้ว นาเบียนตะโกนด้วยน้ำเสียงที่ดุดัน ยังไงก็ตามมา ข้าไม่คิดร้ายกับเจ้า อลันนั้นลังเล แต่ว่าท้ายที่สุดก็ได้ตามนาเบียนไป ยังไงแล้วแชมบาร่าก็ยังอยู่ในถ้ำ ขณะที่ ARK ก็ยังคงไล่ตามรอยเขาอยู่ เขาไม่มีสถานที่อื่นให้ไปได้อีกแล้ว ก็ part แรกจบลงไปแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปต่อกันใน part ที่2กันเลยนะ